สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวที่ทาง BMW มีการวางแผนที่จะประกอบ EV ณ โรงงาน BMW ที่จังหวัดระยอง รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ไปดูรายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจ BMW Group ประเทศไทย ปรับแผนธุรกิจให้สอดคล้องกับนโยบายบริษัทแม่ BMW AG เยอรมนี ที่จะมีรถพลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV ทำตลาดแทรกอยู่ในทุก segment ของ BMW ภายในปี 2567 ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไทยเคยเปิดโอกาสให้บรรดาบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ ยื่นแพ็กเกจส่งเสริมการลงทุนในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า EV ไปตั้งแต่ปี 2561 แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ยังพร้อมเปิดรับทุกข้อเสนอหากมีค่ายรถยนต์น้องใหม่ หรือค่ายรถยนต์ที่ลงหลักปักฐานอยู่เดิม เตรียมปรับทิศทางและมีแผนประกอบ EV ในประเทศไทย ดังจะเห็นได้จากการเข้ามาลงทุนของ Great Wall Motor ที่ซื้อโรงงานผลิตรถยนต์ของ General Motor จังหวัดระยอง โดยค่ายรถจีนสามารถรับสิทธิประโยชน์เดิมที่โรงงานแห่งนี้ได้ และหากนำเสนอแพ็กเกจการลงทุนเพิ่มเติม เช่น รถไฮบริดหรือว่า EV นะครับ ซึ่งทาง Great Wall Motor จะได้สิทธิประโยชน์ on top ขึ้นไปอีก เช่นเดียวกับค่ายรถยนต์จีนรายอื่น ๆ ที่กำลังวางแผนเข้ามาลงทุนผลิตรถในไทย เช่น เชอรี่และฉางอานเป็นต้น ทางด้าน BMW Group ประเทศไทยที่ไม่ได้ยื่นแพ็กเกจส่งเสริมการลงทุน EV ในรอบแรกภายในปี 2561 นะครับ ล่าสุดกำลังมีการทบทวนแผนงานนี้อีกครั้ง หลังจากกระแสความต้องการ EV เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz ได้มีการปรับแผนงาน EV ในระดับโลกให้เร็วขึ้นอีก 10 ปี โดยประเทศไทยจะได้ประกอบ EQS เป็นโมเดลแรก และพร้อมทำตลาดในปลายปี 2565 นี้ สำหรับ BMW AG เยอรมนีตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 2567 จะต้องมี EV แทรกอยู่ในทุกโมเดลของ BMW กล่าวคือรถยนต์รุ่นนั้นมีขุมพลังเบนซิน ดีเซล หรือ Plug-in Hybrid ทำตลาดอยู่ ก็จะมี EV แทรกเป็นทางเลือกด้วย โดยทิศทางนี้เริ่มเห็นแล้วกับรุ่น X3 และจะขยับต่อเนื่องไปจนถึงซีรีส์ 5 ซีรีส์ 7 และ X1 ตามลำดับ ซึ่งตามกลยุทธ์ระดับโลกของ BMW นะครับ จะทำให้การผลิต BMW EV ที่ยุโรปหรือว่าจีนรุ่นใหม่อีกกว่า 10 รุ่นภายใน 2 ปีนี้ ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ นั่นจึงส่งผลให้โรงงานรถยนต์ BMW ทั่วโลกต้องปรับแผนตามนโยบายนี้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับทาง BMW มีโรงงานผลิตรถยนต์ 31 แห่งใน 15 ประเทศทั่วโลก ซึ่งสำหรับโรงงานในประเทศไทยนะครับทาง BMW ได้มีการดำเนินการมากว่า 20 ปี พร้อมปรับรายการผลิตและเพิ่มการลงทุนอย่างต่อเนื่อง นี่จึงถือเป็นฐานการผลิตที่มีศักยภาพสูงของภูมิภาคอาเซียน อย่างไรก็ตามหากแผนงาน EV ของ BMW Group ประเทศไทย สะเด็ดน้ำนะครับคาดว่า BMW Group Manufacturing ประเทศไทยจังหวัดระยองจะพร้อมขึ้นลายผลิต EV หลังจากปี 2566 เป็นต้นไป ซึ่งที่ผ่านมา BOI ได้มีการประกาศส่งเสริมการลงทุน EV รอบใหม่ให้ครอบคลุมทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถสามล้อ รถโดยสารและรถบรรทุก รวมถึงเรือ EV ซึ่งในส่วนของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า EV กรณีที่มีขนาดการลงทุนไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาท จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 8 ปี และหากมีการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาก็สามารถได้รับสิทธิเพิ่มเติม ซึ่งกรณีขนาดการลงทุนน้อยกว่า 5,000 ล้านบาทนะครับ จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 3 ปี และจะได้รับสิทธิเพิ่มขึ้น หากดำเนินการได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เช่น เริ่มผลิตรถยนต์ภายในปี 2565 มีการผลิตชิ้นส่วนสำคัญเพิ่มเติมจากข้อกำหนดพื้นฐาน มีปริมาณการผลิตจริงมากกว่า 10,000 คันต่อปี ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ